สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับช่องเก้ง อดิศักดิ์คือเก่า มื้อนี้ครับอยู่ที่ อ่า แวงใหญ่ครับ อำเภอแวงใหญ่ ขอนแก่น ครับ สำหรับบันเทิงศิลป์ครับ มื้อนี้แสดงงาน ลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อยู่ใกล้กันกับ อ่า เทศบาลตำบลแวงใหญ่ครับพี่น้อง จัดงานใหญ่ใหญ่ครับ มื้อนี้ครับ ทุกระบบเราพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บ่ว่าสิเป็นเวทีนะครับ ฉาก แสงสีนะครับ เสียงก็พร้อมแล้ว เหลือเพียงแค่เปิดเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็เทสเสียงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีมานะครับ น้องแดนเซอร์ก็มาถึงแล้ว ศิลปินมาถึงแล้วนะครับ วันนี้พร้อมแรงครับพี่น้อง พื้นที่ถือว่าสุดยอดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เป็นปูนทั้งเบิดนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ อยู่แวงใหญ่ กับบรรยากาศรอบรอบ ฝั่งทางพู้นนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็น อ่า สระน้ำหรือบึงซักอย่างนะครับ แต่ว่าหม้องลอยกระทงนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเวที พอข้ามถนนมาทางนี้นะครับ ก็สิเป็นติดกับเทศบาลนะครับ ก็สิเป็นเวทีหมอลำเหมาะขนาดครับ สถานที่มีหม้องลอยกระทงนะครับ มีลานกิจกรรมครับ ตอนนี้ก็พร้อม เหลือปล่อยไฟนะครับ ฉากเรามื้อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เทิงสูงเทิงใหญ่นะครับ ลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย ก็มีงานมื้อนี้นะครับ วันที่ มื้อนี้วันที่หกนะครับ พฤศจิกา แล้วก็พักอีกเจ็ดมื้อนะครับ ก็มีงานสิบสี่แล้วก็พักอีกเจ็ดมื้อ มีงาน ยี่สิบสองนะครับ พี่น้องใกล้ใกล้หม้องใดก็จั่งพ้อกันนะครับ ช่วงนี้เทศ อ่า สถานการณ์บ่ปกติครับ งานหลายส่วนก็บ่ได้ยกเลิกครับพี่น้อง เลื่อนนะครับ เลื่อนหาหม้องที่มันเหมาะสมนะครับ กับในช่วงนี้ที่บ่สามารถจัดกิจกรรมต่างต่างได้ ผู้ใดอยู่ใกล้แวงใหญ่ก็มาให้กำลังใจเด้อครับ เวทีมื้อนี้ร้านมิกอยู่ไกลครับ ต้อนรับพี่น้องได้ถือว่าเต็มลานเลยนะครับ เป็นปูนทั้งเบิด เป็นตานั่งเบิ่งครับ กำหนดการเล่นมื้อนี้นะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มฮอดตีสองโดยประมาณ ไม่สว่างนะครับ แต่ว่าเลื่อนเข้ามาเล่นเร็วครับ แต่การแสดงทุกอย่างเต็มรูปแบบ ครับฝากพี่น้องนำแหน่ก็แล้วกันนะครับ พี่น้องแวงใหญ่ พี่น้องขอนแก่น มาให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องครับ ร้านค้าร้านขายก็หลายครับ ของกินก็เยอะแยะนะครับ มาได้เลย ศิลปินก็เริ่มมาเตรียมตัวครับ เพราะว่าแม่แม่ก็กำลังมาเนาะ ส่วน หน้าเวที ความสวยงามครับ ฉากของเราก็ถูกแสงก็สวยนะครับพี่น้องบ่ต้องเปิดไฟยาก จั่งใดก็พบพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อครับ ให้กำลังแรงใจกับช่องเก้ง อดิศักดิ์ครับ กับทีมงานสาวน้อยบันเทิงศิลป์ซุผู้ซุคนเด้อครับ ขอบคุณครับผม